นี่คือแก้วมากับวัฒนธรรมและความอร่อย วันนี้นะฮะจะพามาทานอะไรหวานๆหันควับไปทางขวาเจอเจ้าของทันทีนะฮะนะฮะเรียกสั้นๆว่าเจนนี้สวัสดีฮะเจ
สวัสดีค่ะ
นี่กำลังตักเลยนะลองตักให้ดูหน่อยครับตักให้ดูหน่อยอันนี้ก็คือลอดช่องสิงคโปร์นะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เจรุ่นไหนอะ
รุ่นที่สาม
รุ่นที่สามนะฮะอยู่ที่นี่มาตลอดไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ตรงนี้ตลอดใช่ค่ะ
อยู่ที่นี่มาตลอด นะครับตำนานมากแล้ววันนี้นะมีเรื่องที่น่าสนใจและถ้าเกิดสมมติใครอยากจะทานลอดช่องสิงคโปร์จริงๆ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ถึงตรงนี้
ต้องมาที่นี่
บอกเลยนะครับว่าเสน่ห์ของลอดช่องสิงคโปร์มันคืออะไรเอาเสน่ห์ก่อน
ของเรานะคะ ลอดช่องสิงคโปร์ คือกะทิเราใหม่สด
ใหม่สด
ค่ะ
คือทำเอง
เส้นเหนียวหนึบ ใช่ค่ะ
กะทิก็ทำเอง
ค่ะ
กะทิทำเองนะอันนี้คือเสน่ห์เลยเนาะ
ค่ะ จะมีขนุน
ติดขนุน
ค่ะ หอม
คุณผู้ชมดูการเคี่ยวนะฮะ การเคี่ยวของเขาก็ต้องเหนียว
ค่ะ
ให้ได้สูตร
เคี่ยวจนเหนียวค่ะ
ถ้าเหนียวน้อยกว่านี้ก็ไม่ได้
ค่ะ
เหนียวมากกว่านี้ก็ไม่ได้
ค่ะ
ต้องให้ได้แบบนี้
ให้พอดีแล้วใส่ขนุน
พอบอกได้ไหมครับว่าหนึ่งหม้อแบบนี้ใช้น้ำตาลทรายประมาณสักกี่กิโลกว่าจะได้แบบนี้
<chuckles> ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> เจ๊ไม่ใช่เป็นคนทำเฮียเป็นคนทำ
เอา <laughs> อ่า เฮียเป็นคนทำไม่เคยดูเฮียเลย
ใช่ค่ะ ไม่เคย เพราะว่าอยู่ข้างล่าง
อ๋อเจนนี้ไม่เคยดูเฮียเจนนี้ดูแต่แถวเนี้ยฮะ เต็มหรือยัง
<laughs>
คุณผู้ชมคลาสสิกมากทอนทอนแล้วก็เอาขึ้น
ค่ะแล้วก็ขึ้น
ในสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ อันนี้อนุรักษ์ไว้
ไป อนุรักษ์เอาไว้เนี่ยฮะเวลาขาย
ค่ะ
ขายง่ายๆแบบนี้นี่เองนี่คือความคลาสสิก
ค่ะค่ะแล้วใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป
ค่ะ ค่ะ
แต่น้ำแข็งมีความพิเศษคือ
น้ำแข็งใสเป็นเกล็ดปน ๆ ค่ะ แล้วเวลาคนกินแล้วมันจะอร่อย เวลาทานก็คน
เรียบร้อย นี่เวลาทานก็คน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 
ค่ะคนให้น้ำแข็งมันละลายเข้ากัน
อืม หอมมากเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
ผมว่าสำคัญคือความหอม ย้ำอีกทีนะฮะว่า
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนฮะตอนนี้
อยู่เจริญกรุงตรงแยกหมอมีค่ะ
แยกหมอมีเลยใกล้ๆกับธนาคารยู
ค่ะค่ะตรงข้ามค่ะ
โอบี
ตรงข้ามธนาคาร ยู โอ บี ค่ะ
มีคนถามมาเยอะตกลงของสิงคโปร์ของมาเลเซียของโปรตุเกสหรือของคนไทย
<chuckles> ของคนไทยค่ะ
เหรอฮะ
เป็นขนมไทยค่ะ
นะเป็นขนมไทยคุณผู้ชมนะอย่างแรกเลยก็คืออ่ะเส้นถ้าลอดช่องทั่วๆไปลอดช่องไทยนะฮะอันนั้นจะเป็นแป้งข้าวเจ้านะครับอย่างที่เราทานแล้วใส่
ค่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
ใส่กะทิ
ใช่ค่ะ
แต่นี่ถ้าคุณผู้ชมซียูมาใกล้ๆนี่ทำมาจากแป้งอะไรครับ
แป้งมันค่ะ
ทำมาจากแป้งมันคุณผู้ชมแต่มันอร่อยเพราะฝีมือไง อืม แต่ผมว่ากินเฉพาะเส้นตอนนี้มันก็หอมแล้วนะ
นะคะ เส้นก็มีใส่ใบเตย
อ๋อ คุณผู้ชม
ค่ะ
เส้นแกใส่ใบเตย และแกแช่ในกะทิสด
ค่ะ
อืม ให้ทานแบบนี้ อย่าตักใส่ปาก นี่
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
ถ้าใช้ซดอร่อยมากค่ะ
เพราะมันดุจมูกมันดมเข้าไปถูกป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ปัจจุบันขายแก้วละ
ยี่สิบแปด บาท
ยี่สิบแปด บาทให้เขาไปเถอะคุณผู้ชม
<laughs>
อะไรที่ทำให้แบบ อ่า เจ๊ไม่ทิ้งธุรกิจเนี้ย บางคนก็เอาละ เนี่ยไปขายส้มขายโจ๊ก นะฮะ ขายลอตเตอรี่แล้วเนี่ยเต็มเลย
<laughs> ก็คิดว่าลูกค้าชอบแบบนี้ก็เลยขายอย่างนี้มาเรื่อยๆค่ะ
อืม แต่ลูกค้าก็ชอบจริงๆ
ค่ะ
แล้ววางอนาคตไว้ยังไง
ตอนนี้ฝึกลูกอยู่
ลูกโอเคไหม เอาไหม
ค่ะ น่าจะเอาค่ะ
น่าจะเอา เอาเถอะครับ ถ้าไม่เอาเดี๋ยวคนอื่นเอาไปหมด
<laughs>
เพราะอันนี้คือขนมหวานในตำนานของคนไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นฝีมือคนไทยจริงๆ เพราะฉะนั้นจบกันสักทีนะฮะ
<laughs>
ถ้าลอดช่องที่ไหนก็มี แต่ถ้าลอดช่องสิงคโปร์มีที่ประเทศไทย